รูปนี้เป็นแบบหน้าตรง คุณครูจะขีดเส้นตรงกลางเพื่อแบ่งซ้ายขวาให้เท่ากันก่อน แล้วก็เริ่มวาดจากหมวกทรงคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมู วาดจมูกอยู่ตรงกลางเส้น เสร็จแล้ววาดตาทั้งสองข้างติดกับเส้นหมวกเลยนะ และต่ำกว่าจมูกนิดหน่อย วาดวงข้างในตาอีกชั้น และคุณครูจะใส่แววตาเป็นวงเล็กและใหญ่ข้างละสองวง เดี๋ยวครูแรงเงากำหนดตาดำไว้ก่อนเลยนะ กำหนดเส้นปากไว้สามเส้น ตรงกลาง ซ้ายและขวา โดยจะอยู่ใกล้ๆตานะ ลากเชื่อมกันเป็นรอยยิ้ม และลากเลยขึ้นไปข้างบนอีกนิดหน่อย วาดฟันเป็นสามเหลี่ยม มีทั้งหมดเก้าซี่ กะง่ายๆโดยเริ่มวาดจากตรงกลางก่อน และออกไปทางซ้ายและขวาข้างละสี่ซี่ วาดเส้นขอบหน้าด้านใน สังเกตว่าจะอยู่ใกล้ๆกับฟันเลยนะ ตอนนี้เริ่มดูออกแล้วว่าเป็น monster สุดน่ารักน้องลาบูบูนั่นเอง วาดเส้นขนด้านนอกรอบๆหน้า คุณครูจะวาดเป็นเส้นรอยปะโค้งๆคล้ายๆขนตุ๊กตา เดี๋ยวนะ หมวกมันสั้นไป วาดให้ยื่นออกมารับกับใบหน้าก่อน กำหนดจุดไว้สี่จุด แล้ววาดขึ้นมาเป็นหู พยายามวาดดูให้สองข้างเท่าๆกันนะ เส้นตรงกลางที่เราล่างไว้ตั้งแต่แรกช่วยเราได้เยอะเลย หูด้านนอกใช้เส้นปะหยักๆคล้ายๆขนตุ๊กตา วัดจากใบหน้าเริ่มวาดเป็นผ้าพันคอลงมา รูปนี้น้องลาบูบูแต่งตัวน่ารักมาก นักเรียนดูกันให้จบนะว่าน่ารักขนาดไหน แถมรูปนี้คุณครูยังสอนระบายสีไม้ในคลิปนี้ด้วยนะ กำหนดเส้นโค้งเป็นชายเสื้อของน้องก่อน จากนั้นกำหนดรักแร้และลำตัว จะเน้นวาดลำตัวข้างขวานะคะ ส่วนข้างซ้ายน้องจะมีกระเป๋าบังไว้ คุณครูก็จะเว้นว่างไว้ก่อน วาดแขนข้างขวาเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาวาดแขนข้างซ้ายกันต่อ ดูให้ใกล้เคียงกับแขนข้างขวานะ ลบบริเวณชายเสื้อด้านซ้ายออกก่อน แล้วคุณครูจะวาดเป็นกระเป๋าเอียงเอียงทรงสี่เหลี่ยม ขีดมุมสร้างเป็นขอบเพิ่มความหนาให้กับกระเป๋า นักเรียนที่ฝึกวาดร่างเบาๆนะคะ อย่าวาดเข้มๆเหมือนคุณครูนะ เดี๋ยวเวลาลบแล้วจะสกปรก รูปนี้ยังไงเราต้องตัดเส้นดำตอนสุดท้ายอีกครั้งอยู่แล้วไม่ต้องร่างเข้มกันนะ น้องมีลายเสื้อเป็นแนวนอน ให้เส้นแนวนอนดูโค้งไปกับลำตัวและแขน เพื่อเน้นมิติให้ดูมีความหนาขึ้น ตรงแขนเราจะเปลี่ยนทิศทางของความโค้งเล็กน้อย โอเคเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คุณครูจะเริ่มวาดขาโดยกำหนดจากเส้นกึ่งกลางก่อน แล้วค่อยออกไปทางซ้ายและขวา นักเรียนค่อยๆดู ค่อยๆฝึกทำตามคุณครูไปทีละขั้นตอนนะ ส่วนนักเรียนที่อยากฝึกวาดรูปกับครูภรโดยตรง คุณครูภรเปิดสอนศิลปะอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้นสอง มีทั้งสอนวาดการ์ตูน การขึ้นโครงสร้าง การวาดภาพเหมือน การออกแบบ และการสอนเทคนิคสีต่างๆด้วย มีสอนแบบเป็นครั้งและแบบเป็นคอร์ส ถ้านักเรียนสนใจสามารถติดต่อสอบถามรอบเรียน และราคาของคอร์สต่างๆได้ตามช่องทางนี้เลยนะ ตอนนี้ร่างเสร็จแล้วลบเส้นโครงสร้างออกแล้วมาเริ่มระบายสีกันเลย คุณครูจะเริ่มระบายจากสีเนื้อก่อนนะ ระบายสีเนื้อแบบกดเข้มๆหน่อย คุณครูใช้สีส้มเพื่อเน้นเงาของสีเนื้อ เดี๋ยวเราจะระบายสีเนื้อในส่วนของใบหน้าและมือของลาบูบูก่อนเลยนะ ส่วนตาขาวและฟันเว้นเป็นสีขาวไว้ไม่ต้องระบายสีเนื้อนะ คุณครูจะเตรียมสีส้มอมเหลืองมาทำเป็นเงาของสีเนื้อ และใช้เกลี่ยผสมให้กลมกลืนระหว่างสีแดงกับสีเนื้อบริเวณแก้ม แก้มจะได้ดูฟุ้งๆซอฟๆ อย่างตรงนี้คุณครูใช้สีแดงระบายบริเวณแก้มซ้ายและขวาและใช้สีส้มไล่เกลี่ยให้ดูกลมกลืนกันนะ ตรงจมูกคุณครูจะใช้สีแดงกับสีส้มระบายทับกัน เว้นแสงสีขาวไว้ ทางด้านซ้ายมือของจมูกนิดหน่อยนะ จากนั้นส่วนของขนตุ๊กตามันจะเป็นสีขาวครีมๆ คุณครูจะเอาสีเนื้อระบายตามขอบ ด้านในและด้านนอกและส่วนที่ถูกทับ เช่นหมวกทับ ส่วนตรงกลางเราจะเว้นเป็นสีขาวไว้นะ เอาสีเนื้อเข้มไล่เป็นเงาของเสื้อ ที่นักเรียนเห็นเป็นสีเขียวนั้น มันเป็นการต่อดินสอนะคะ คุณครูจะมีสองด้าน ด้านหนึ่งเป็นสีเนื้อเข้ม เวลาคุณครูระบายสีจนสีสั้นลง เราจะเริ่มจับไม่ถนัดและเหลาดินสอสีไม่ได้ คุณครูก็จะเอาดินสอสีที่สั้นลงมาต่อกัน โดยใช้เทปกาวแบบใสพันเชื่อมเอาไว้ ทำแบบนี้แล้วเราจะใช้สีอย่างคุ้มค่าและใช้ได้อีกนานเลย ระบายสีน้ำตาลเหลืองแบบเบาๆให้กับหมวก จากนั้นกดสีให้เข้มระบายตามขอบไล่เข้ามา ผ้าพันคอคุณครูจะระบายเงาก่อนนะ คุณครูใช้สีน้ำตาลเข้ม กดระบายร่องเงาและไล่เงาตามขอบก่อน จากนั้นใช้สีน้ำตาลแท่งเดิมระบายเบาๆให้เป็นเนื้อของผ้าพันคอ การเน้นเงาก่อนช่วยให้เก็บรายละเอียดที่เราเคยร่างไว้ เพราะบางทีเราระบายสีพื้นไปก่อนรายละเอียดที่เราเคยร่างไว้อาจจะถูกสีทับไปหมด ถึงตรงนี้แล้วคุณครูจะปล่อยให้นักเรียนดูวิธีการระบายสีของคุณครูภรยาวๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันอีกทีตอนช่วงท้ายคลิปนะ กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งแล้วค่ะ พอเราระบายสีต่างๆ เสร็จเรียบร้อยครบทั้งภาพแล้ว คุณครูภรก็จะเอาสีดำมาระบายเป็นสีสุดท้าย เพื่อเพิ่มเน้นความคมชัดและความน่าสนใจให้กับภาพนี้ สีดำเราต้องระมัดระวังที่สุด ถ้าตรงไหนไม่ถนัดเราก็หมุนกระดาษช่วยนะ เพราะว่าเราต้องการเส้นที่สวยและคมที่สุด สำหรับนักเรียนที่อยู่ดูจนถึงช่วงท้ายนี้ นักเรียนต้องเป็นคนที่ชอบวาดรูปมากแน่ๆเลย คุณครูภรอยากเห็นจังว่ามีใครบ้าง ถ้าใครยังดูอยู่ถึงตอนนี้ช่วยพิมพ์คอมเมนต์คำว่า แอล บี บี แล้วส่งมาให้คุณครูภรหน่อยนะ คุณครูอยากเห็นจังว่าใครนะที่ชอบวาดรูปชอบศิลปะเหมือนครูเลย ถ้านักเรียนอยากดูคลิปสอนวาดรูปแบบช้าๆ สอนละเอียดละเอียด สามารถไปติดตามดูได้ใน YouTube ช่องครูภรสอนศิลปะนะ คุณครูมีวาดอนิเมะดังๆไว้เยอะเลย เลือกคลิปที่มีความยาวเยอะหน่อย จะเป็นคลิปที่สอนแบบละเอียด และมีพูดอธิบายเยอะ ลองเข้าไปหาดูในช่องได้เลย สุดท้ายนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ติดตามรับชมครูภรในทุกๆช่องทางจนถึงตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย